ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในงานลอยกระทงใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> นะสวัสดีครับบายเดี๋ยวเราพาทัวร์ใช่ไหมพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
บาย แล้ว นี่มีไวกิ้งด้วยนะครับ บรรยากาศภายในงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็รถบัมนะครับ โซนของเล่นนะครับตอนนี้ นี่ครับมันก็จะมีของกินนะครับโรตีนุ่มนะครับ
ผมบอกโซนโซนอะไรโซนนะ
อันนี้โซนอาหารนะครับผม นี่นะครับสายไหมโรตีสายไหมก็มีนะครับ นี่อาหารขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่ปลาหมึกย่างก็มีนะครับ นี่ของกินเยอะเลยนะครับ เป็นยำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยแล้วก็ นี่นะครับปลาหมึกก็มีนะครับ ในพวกของ ของดองนะครับ อันนี้คือไก่แดงนะครับ
ไก่แดง
ใช่ไก่แดง ส่วนนี้ก็แมลงทอดนะครับในร้านไส้กรอกนะครับ ลูกชิ้น
เราจำหน่ายกันไปทั่วประเทศครับ
นี่ พี่บิ๊กก็เดินอยู่นี่นะครับ <laughs> ของกินเยอะเลยนะครับ ปลาหมึกด้วยนะครับ นี่นะครับโซนขนมหวาน นี่ขนมหวานตรงถังแตก นี่ก็
ไม่โซนของใช้เสื้อผ้านะ
อะไรนะ
มันจะมีโซนของใช้กับเสื้อผ้าด้วย
อ๋อคนชนโซนของใช้กับเสื้อผ้านะครับ ของกินก็จะเยอะอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็ยำนะครับ นี่ก็ยำเหมือนกันนะครับ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขนมจีนน้ำยานะครับ นี่ร้านหมูกระทะ นี่ก็โซนน้ำนะครับ น้ำมีทุกรสเลยนะครับถ้าใครจะเลือกซื้อกินได้นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่น้ำ
ครับ ฝั่งนู้นนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ตรงนี้ก็เป็นของใช้นะครับใครจะเลือกซื้อได้นะครับก็ผ้าขนหนูนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นไอ
ตรงนี้ก็จะมีเวทีนะครับผม วิจะเข้าไปเดี๋ยวมันเปียก <laughs> ใช่มีคนร้องเพลงไงวิก
เดี๋ยวเขาจะปิดเวลานอน สารเข้า
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลอยกระทงนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีกระทงขายเต็มเลยนะครับ นี่นะครับกระทง เลือกซื้อได้เลยนะครับมีหลายร้าน <laughs> เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับตัดเลยครับนี่นะครับวิวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สวยเลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับวิวในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ไม่เอาข้าวโพดดูฝามันทำให้น้ำเน่าดูเขาบอก
นี่ครับประมาณนี้นะครับวิว
จริงถ้าร้อยก็ร้อยได้เลยนะ
นี่นะครับงานก็ประมาณนี้นะครับ
ยายไปเรื่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนะครับ เราจะเดินไปทางนู้นนะครับ เวทีคอนเสิร์ตอยู่ข้างๆเนี่ย บรรยากาศภายในงานก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนของเล่นก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกินวิวิกเรา <laughs> หมูเด้ง ตรงนี้ก็โซนของกินเยอะเลยนะครับ นี่ไส้กรอกอีสานนะครับ นี่ก็น้ำพริกปูนะครับ ขนมโตเกียวนะครับ อันนี้ก็ส้มตำปูปลาร้า ไก่ย่าง นี่ก็ปลาหมึกนะครับ นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นไส้กรอกก็มีนะครับ
ไส้กรอก ข้าวหลาม
อันนี้ข้าวหลามนะครับ นี่อะไรน้ำพริก
น้ำพริก
ใช่น้ำพริก ส่วนนี้เกาลัดนะครับ อันนี้ขนมเค้กนะครับ นี่ลูกชิ้นเหมือนเดิม ส่วนนี้ก็ซูชินะครับ โอ้มีเยอะเลย รีบหลบรถก่อนนะ นี่ก็ปลาหมึกนะครับ
ตอนนี้
ใช่ตอนนี้คนเยอะใช่ไหมพี่บิ๊กคนเริ่มเยอะแล้ว นี่ครับประมาณนี้นะครับของกิน นี่นะครับหอยทอด ขาหมู กระเพาะปลานะครับ ก็เป็นของดองน้ำปลานะ นี่ก็เรือไวกิ้งนะครับ โซนของเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับอันนี้อันนี้ทางเข้านะครับเป็นอย่างนี้นะครับโซนของเล่นก็อยู่ตรงนี้ ใครจะมาเล่นพาลูกพาหลานมาเล่นก็ได้นะครับ ร้านขายของเล่นนะครับโทษครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาเจอคลิปหน้าใช่ไหมครับพี่วิกบ๊ายบายครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ